คณะศิษยานุศิษย์ทั้งมวล ได้ร่วมกันในงานนี้ด้วย และยังมีอีกหลายสิ่งหลายประการ ที่ทำให้ที่งานของ
เจ๊ รอหาที่จอดอยู่ครับ รอให้เจ้าหน้าที่วัดหาที่จอดให้อยู่นะครับ บรรยากาศครับ คนมาเยอะเลยครับ ได้ที่จอดแล้วครับ สุดท้ายก็ได้มาจอดมุมนี้นะครับ หลบๆสักหน่อยนะฮะ จะมีโรงทานน้ำอ้อยสดนะครับ น้ำอ้อยสด แบบนี้เป็นโรงทานหมดเลยนะครับ นี่ฮะ ไม่เหงาครับ ไม่เหงา ไม่เหงา โรงทานไฟฟ้ารวมญาติ อันนี้โรงทานน้ำสมุนไพร ไม่เหงาครับ เปิดแล้วครับ โรงทานเปรมเจริญการยาง งานพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่ไสวสุวโจนะครับ เมื่อคืนนอนที่วัดครับ ตื่นเช้ามาก็มาเลยครับ เปิดข้างของเรานะฮะ เป็นกาแฟเอสเปรสโซ่ร้อนนะครับ ช็อตเข้มข้นนะครับ ช็อตเข้มข้น เช้าๆ เครื่องหัวเดี่ยวครับ หัวเดี่ยว จัดไปนะครับ บริการตลอดงานหลวงปู่เลยนะครับ อย่าลืมมาแวะมาร่วมบุญกันนะครับ ที่โรงทานของเราครับ โรงทานเปรมเจริญการยางครับ เช้าๆ โรงทานก็มีเยอะนะครับ มีกาแฟเนี่ย มีกาแฟอีกเจ้าหนึ่งมาจากชลบุรีนะครับ มาจากชลบุรีแล้วเราไปดูกันนะครับ มาจากชลบุรี
อันนี้มาทำเอาเองบ่หรือมากับเครื่อง
ทำเอง ทำเอง
เครื่องนี้ 200,000 กว่านะครับ 200,000 กว่า
นามะตูม
ยี่ห้อลาโนโอวา
อำเภอพนา ไปบ่อย
ลาโนโอวา นี่ฮะ โรงทานกาแฟไม่ใช่ธรรมดานะครับ ระดับคาเฟ่ มาจากชลบุรีเลยนะฮะ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ สาธุ
อำเภอ
บรรยากาศตอนเช้านะครับ สำหรับบรรยากาศการทำโรงทานที่วัดป่าสิริสารวัตรนะฮะ ตำบลโนนทัน อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ กับโรงทานเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับ รถถอย รถถอย โรงทานเยอะเลยนะครับ คนที่มาทำโรงทาน อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ของเราก็เป็นกาแฟนะครับ เป็นกาแฟสด วันนี้มีกาแฟลาเต้ด้วยนะฮะ เป็นลาเต้อาร์ต กาแฟเยอะ โรงทานวันนี้ แต่กาแฟก็มีแต่เครื่องใหญ่ๆ นะฮะ <laughs> ไม่ใช่เครื่องกิ๊กก๊อกนะฮะ เครื่องระดับคาเฟ่เลยทีเดียว เดี๋ยวมาดูอีกตรงหนึ่ง โรงทานกาแฟ น้ำโซดา น้ำลิ้นจี่จากวัดป่าศรีสว่าง วัดป่าศรีสว่าง มาจากสว่างแดนดินนะครับ
อันนี้แบ็คนะคะ
ที่ สุดยอดเลยครับ อนุโมทนาบุญด้วยครับ สำหรับญาติธรรม สุโข บุญญัสสะ อุจจโย ครับ การสั่งสมบุญนำความสุขมาให้นะครับ อันนี้ก็โรงทานข้าวจี่ครับ ข้าวจี่ ข้าวจี่ครับ
เดี๋ยวไปนิวเคลียร์นี่ละ
ไปกินนำแหน่เด้อ จักไม้แม่
จ้า จ้า จ้า
หลายกว่านั้นก็ได้
มาจากไสครับเนี่ย มาจากไส
มาจากอันบ้านเนาะ เกษตรสมบูรณ์
โอ้ มาไกล ชัยภูมิบ่
ว่าเกษตรเนาะ ตำบลน้ำพ้น อำเภอหนองซ้อนี่
โอ้ เอา อนุโมทนาบุญครับ
อุดรค่ะ
สาธุ สาธุ สาธุ
วัดบูรพานุสรณ์
ครับผม
ตะเคียนทอง
เกษตรสมบูรณ์ ไม่ใช่ชัยภูมินะครับ <laughs> ชัยภูมิ เกษตรสมบูรณ์ เยอะเลยฮะ มา อันนี้มีส้มตำ เดี๋ยวไปดูโรงทานส้มตำ ส้มตำ เช้าๆ อันนี้โรงทาน โรงทานน้ำอ้อยสดนะครับ น้ำอ้อยสด มาเป็นคันรถเลยครับ อันนี้โรงทานลูกชิ้นทอด
ค่ะ มากินนะคะ ลูกชิ้นทอดจ้า
เมื่อคืนได้แล้วครับ วันนี้จะเอาอีกอยู่
ไม่ วันนี้มาอีก
วันนี้ได้กาแฟหรือยังครับ
ยังค่ะ
เดี๋ยวเอามาให้ชิมนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ จากร้านอไฟฟ้ารวมญาตินะฮะ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไปทำกาแฟมาแจกญาติธรรม ร้านลูกชิ้นเราก่อนนะฮะ เดี๋ยวโชว์ลาเต้ไปเลยนะฮะ เดี๋ยวเฮียโชว์ลาเต้ไปเลย
ทำลาเต้มากับนมสดด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปโชว์ เดี๋ยวไปโชว์ครับ เติมพลังกันก่อนครับ ได้ข้าวจี่จากโรงทานครับ แล้วก็กาแฟร้อนๆ ของเรานะครับ ข้าวจี่อร่อยนะครับ น่าจะเป็นมูน ข้าวเหนียวมูนกะทินะฮะ อร่อย อร่อยครับ สุดยอดแล้วครับ มันจะหอมๆ หวานๆ นะฮะ ดูเนี่ย อร่อย โรงทานกาแฟเยอะครับวันนี้ แต่เราก็ทำเรื่อยๆ ครับ ทำบุญเนาะ ทำบุญเรื่อยๆ ครูบาอาจารย์ เช้าๆ ก็คนที่มาทำบุญก็ยังไม่มา เราก็แจกโรงทานเนี่ยครับ หยิบได้ทุกที่ครับ เพราะว่าทุกคนมาก็มาเพื่อเสียสละนะฮะ เพื่อทำบุญ โดยไม่ต้องซื้อหานะฮะ ฟรีฟรี ฟรีฟรี ฟรีๆเลยฮะ เดี๋ยวปรับมุม จะได้เห็น การทำกาแฟของเฮีย ใส่กาแฟเข้ามาครับ กาแฟเป็นอย่างดีนะ เอสเปรสโซ่ร้อนครับ เอสเปรสโซ่ร้อน เดี๋ยวเทลาเต้ครับ ทำโรงทานแต่ว่าจัดลาเต้ไปเลยนะครับ ลาเต้ร้อน อร่อยอร่อยไปเลยครับ นี่ฮะ ลาเต้ร้อนไปเลย นี่ฮะ
กาแฟค่ะ
ว่าจะมาส่องเบิ่งรถนี่ล่ะ
ค่ะ
เฮ็ดเองไหมพ่อเนี่ยรถอ่ะ
ครับ อาจารย์รับกาแฟครับ
ยัง ยัง ยังพ่อ ยัง ยัง อันนี้ก่อน ทำงานก่อน
ได้ครับ
ต่อเองทำเองเลยดิรถน่ะ
ครับ ครับ ทำเองครับ ติดตามเลยครับ ร้านเปรมเจริญการยางครับ หลวงพ่อ
ทำเองค่ะอาจารย์
เบิดงบแล้วกันเลย
อันนี้มันจะเป็นโครงหลังคา
แม่น
ของรถนาวาร่า หนูเอาลงของคันนี้ ก็เลยเอาลงมาเฮ็ด มาเฮ็ดเอง
หลวงพ่อมาถาม กินก่อน
แต่งบถึงแสนวะเบิด
อร่อย
จะแพงแต่น้ำเล็กอันนี้
แม่น เด็กนี่จะแพงเนี่ย
ค่ะมีจะเป็นเลขอันนี้ละแพง
หลวงพ่อสนใจ
บ่ฮอดค่ะถ้าเป็นโครงหลังคาแต่กาจะถ้ารวมโซลาร์เซลล์ก็ฮอดค่ะ เซลล์จะเปิดแอร์ได้ทุกคืนค่ะ
มีตู้เย็นไหมเนี่ย
โอ้ ตู้เย็นแล้วก็ มีแอร์จะเป็นแอร์ ตั้ง เป็นแอร์
แต่บ้านนั่น
ค่ะตัวนั้น มันได้แยกคอยแยกอะไรก็เลยเอาแอร์แบบ
เนี่ยครับแอร์
มายืนดูอยู่เมื่อวานนี้เจ้าของเรื่องไหนเนาะมันสอบถามเนี่ยวัน
ถามได้ครับ
น่ารักดีนะ
อาจารย์มันถามต่อเมื่อประมาณเท่าใด
เขาไปเบิ้งได้นี่ก็ได้ครับเนี่ย
เปรมเจริญการยาง
ครับหรือบ่เบิ้งใน YouTube ก็ได้ผมก็
ไม่ไปตามเมียกูบอกว่าไม่มีให้ไหนหรอกไปตามนั่นเด้อ
อ๋อ
เฮียค่ะ
ตามให้แน่ครับ
โอเค กันร้อนด้วยถนนกันร้อน
ครับ
ค่ะ ถ้าสิรีโนเวทข้างในกับย่านมันนักโทษค่ะเวลาเขาเดินทางไกลนะ
แน่นแน่นแน่น
ทางเที่ยวกับไปไกลค่ะ
เครื่องนี้
แฟร์ค่ะ
ลาเต้ครับ กาแฟโรงทาน ระดับคาเฟ่นะฮะ เท หัวใจวิ้งด้วยนะฮะ สาธุ สำหรับทุกท่านที่ ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ โรงทานก็มีหลายโซนนะครับ ตัวนี้โซนดี มีข้าวจี่ครับตรงนี้ โซนดีคือโซนทางที่ออกไปประตูหน้าวัดนะครับ คนเยอะเลยครับคนเยอะช่วงเช้า จะเบียดกันละจะเบียดกันละ คนเยอะมากครับ อันนี้ก็ข้าวจี่ครับข้าวจี่เยอะเลยครับ คนทำบุญหน้าตา อิ่มเอิบอย่างนี้แหละครับ หน้าตาอิ่มเอิบมี <coughs> รังสีมีออร่านะฮะ เดี๋ยวเฮียจะพาเดินไป หน้าวัดนะครับ โอ้โห ด้านหน้าคนเยอะเลยครับ แต่ร้านกาแฟเฮียไปหลบอยู่ด้านหลัง <coughs> ใครจะได้ทานก็ต้องแบบมีเป็นผู้ที่มีบุญญาธิการ <laughs> ถึงจะได้เจอกาแฟลาเต้ของเฮียนะฮะ ไม่ได้กินง่ายๆนะฮะลาเต้ระดับคาเฟ่เป็นลาเต้อาร์ต ซื้อที่ร้านก็ แก้วหนึ่งก็50-60 บาทนะฮะร้านดังๆนี่ก็80 120นะฮะลาเต้ คุณตาคุณยายนี่ไม่กล้าซื้อกินเลยนะฮะ แต่เฮียก็ทำมาให้ได้ทานกันนะครับเพื่อที่ จะได้ท่านที่มาทำบุญจะได้ทานกาแฟอร่อยๆนะฮะ <coughs> อันนี้ก็น่าจะเป็น ของหวานอะไรสักอย่างนะฮะของหวาน ด้านหน้า นี่ฮะหน้าวัด สิริสารวัน ตำบลโนนทันอำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ บรรยากาศตรงนี้ด้านหน้านะครับก็น่าจะเป็นโรงทานก๋วยเตี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเฮียจะเดินไป บริเวณ จิกาทานนะฮะ ของหลวงปู่ไสว สุวโจนะฮะ มีรถมา ก็จะไปทางไหน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเช้านะครับ พระท่านกำลังฉันภัตตาหารอยู่นะฮะ บรรยากาศช่วงเช้าเฮียทำ กาแฟแล้วก็ มาพักนะครับเป็นการพักเครื่องพักคนด้วยมาเข้าห้องน้ำด้วยครับ จึงได้มีโอกาสถ่าย บรรยากาศ แบบนี้นะฮะ โรงทานของเราก็จะอยู่จนกว่า งานจะเสร็จนะฮะ คือ มีการจราจรคล่องตัวเราก็จะถ้าออกได้เราก็ออกเลยนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ สบายๆวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็ไม่ได้อะไรมากมายไม่ได้เร่งรีบก็เดิน ชมบรรยากาศ ตักตวงเอาบุญกุศลนะครับ ครับนี่ครับ พิธีการน่าจะเป็นช่วงบ่ายๆนะครับช่วงนี้ก็ให้ พุทธศาสนิกชนได้วางผ้าไตรก่อนนะครับ บูชาผ้าไตร <coughs> นะฮะ ที่กองอำนวยการนะครับ
ได้เหรียญได้ผ้าไตรด้วยค่ะ เราไม่หวง
สาธุ อนุโมทนาครับ เมื่อคืนเรามาวางผ้าไตรแล้วนะฮะ มาแล้วครับ สาธุ อนุโมทนาสาธุด้วยครับ
จังหวัดขอนแก่น
โซน F
พระครูจิตตสังวร
เป็นโรงทานด้านหลังนะครับ
วัดศรีสุมัง
ด้านหลังวัด
อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู พระ
ก็อยากกินกาแฟ
จิต
เป็นทางออก
ปัญญาวัด
นะฮะ
วัดป่าปฐมพุทธาราม
เป็นด้านทางออกครับ
อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย พระอาจารย์กุศล พุทธสโร วัดดอยเทพนิมิตร หรือวัดถ้ำเกียร์ อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี พระสุธีวชิรธรรม วัดศรีจันทร์ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น พระครูธรรมาภิสมัย วัดศรีจันทร์ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
เยอะเลยครับโรงทาน
พระอาจารย์ทองพิญโย
น้ำหวานครับ
สัญญโม
เขาเอาอะไรกันไม่รู้นะฮะ
วัดป่าโคกใหญ่ อำเภอโนนสัง
เป็นเส้นๆครับ เป็นเส้นๆ
จังหวัดหนองบัวลำภู พระครูโสภณธรรมโมภาส พระอาจารย์ประภาสอริยธรรมโม
อันนี้คือทางออกครับ
วัดป่าศรีตวนาราม อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี พระครูอุดมธรรมโกศล พระอาจารย์อาวาอัคคธรรมโม
เยอะเลยครับ
วัดขันวเสมาราม
โรงทานวัดป่าประเสริฐธรรมารามมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
อำเภอหนองบัวซอ จังหวัดอุดรธานี
ส้มตำ ตำป่าตำซั่ว
เจ้าของรถหมายเลขทะเบียน
อันนี้บารมีธรรม
บจ
พระอาจารย์มหาเต่า
2971
นะครับ
ขอให้ท่านได้เคลื่อนรถตอนนี้ด้วยนะครับ
ครับ อนุโมทนาบุญด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ทางนี้มีกาแฟกินไหมครับ
ยังเลยค่ะ อยู่ที่ไม่มี
เหรอ
พระอาจารย์ประสบปัญญาวโร
ทำโรงทานกาแฟเดี๋ยวเอามาแจก
เอาไว้ให้เลยค่ะ
วัดป่าหลวงปู่ลีกุศลธโร
ได้ ขอบคุณครับ
มีโอกาสได้ย่างไปใส่ได้พี่
อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภู
ครับผม
พระอาจารย์มหาประมวลสมา
โอ้ไกลอยู่นะ
วัด
ถ้าเราวิ่ง
ป่าบัวขาว อำเภอ
นี่ไกลอยู่
จังหวัดอุดรธานี
ไป เดี๋ยวเราไปทำกาแฟ
พระครูวรธรรม
มาแจกญาติธรรมโรงทานเรากันครับผม
วัด
วิทยาคารจังหวัดหนองบัวลำภู
คนมาเยอะมากเลยนะครับ หลั่งไหลมาร่วมบุญงานพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่ไสว สุวโจ ตำบลโนนทัน อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ เฮียก็มาเบรกนะฮะ ยืดเส้นยืดสายซะหน่อย นั่งทำกาแฟก็มีปวดหลังปวดเอวอยู่นะฮะ <laughs> ก็มาเปลี่ยนอิริยาบถซะหน่อยนะฮะ ตรงนี้ คนเยอะมากครับ เยอะมากๆเลย อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ไปตามเฮียครับ เฮียพามาทำบุญ อนุโมทนาบุญด้วยครับ สำหรับทุกท่าน ที่มาจุดนี้นะครับ คนแน่นมากเลยครับ ห้องน้ำ ห้องน้ำ ห้องน้ำตามจริงก็มีเยอะอยู่ แต่ตัวข้างนอกจะแน่นๆซะหน่อยนะฮะ ตัวข้างในไม่ค่อยแน่นครับ คนไม่ค่อยรู้ โรงทาน โรงทานเยอะมาก เจ้าหน้าที่ก็ดูแลความปลอดภัยนะครับ ป้องกันมิจฉาชีพมาเยอะครับ มิจฉาชีพก็มาด้วยกันกับคนที่มาทำบุญนะครับ เห็นว่ามีการกรีดกระเป๋ากันด้วยนะครับ เดินไปเดินมาก็สักชักเหนื่อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวไปทำกาแฟต่อดีกว่านะครับ ขอบคุณครับ โรงทานน้ำอ้อยคั้นสดครับ รู้สึกว่าจะเป็นโรงงานเลยนะครับ ปอกเปลือก มีเครื่องนะครับ มีเครื่อง
อันนี้เป็นผู้ปอกว่ะ
มีเครื่องปอกนะครับ มีเครื่องปอก มีปอกแบบแมนนวล ใช้มือปอกนะฮะ ใช้มือปอก โรงทานใหญ่มากเลยครับ โรงทาน
ข้าก็กินผักกระเดาวะ
เดี๋ยว อันนี้ก็โรงทานกาแฟ โรงทานกาแฟหลวงพ่อ
ได้
<laughs>
คอสดสด <laughs> ทำเอง
ภูคอฟ
ไล่บ่ไล่บ่
ภูคอฟฟี่ ที่ไหนครับหลวงพ่อ
เสื้ออันหลังยี่สุนอ่ะไอเปายังไง
อ๋ออ๋ออ๋อเปาเปา
นะ มันถูกนะ
ครับ
100 กว่าบาทนี่มาละ200
ตาซีนมอกอกคือกันนะที่ครับ
เฮ้ย ไม่เกินกัน
ครับ
บอลก็320ก็เหมือนกัน
อันนี้โลเท่าไหร่ครับ
อันนี้ ถุงเหนียวนี่ครึ่งโลมาละ
ครับ
มัน195หรือ98เนี่ย
อ๋อ
บอลนี่ก็ซ้ำกัน320แต่ว่าอันนั้นมันสิหอมแน่ของบอล
ฮัลโหล
แต่ก่อนอาจารย์เรียกเอาแต่บอลนะ
โลนึงก็เกือบ400เนาะ สาม
ครึ่งโล
ครับ
ครึ่งโล250 กรัมแม่นบ่ล่ะ
ครับ
อันนี้
มันเป็นกาแฟดำบ่ครับนี่
แมนแต่ก่อนเอาแต่บอลนะ320ถุงซ้ำกันนี่แหละแต่ว่ามันหอม
นะครับ พนักงานเจ้าหน้าที่ สามารถเอาดอกไม้จันทน์ ไป แจกที่หัวหน้าส่วนราชการและข้าราชการที่มาร่วมในพิธีได้เลยนะครับตอนนี้
ขากลับจากทำบุญที่ วัดป่าสารวันนะครับ แวะมาที่วัดป่าหนองแซงครับ วัดหลวงปู่เสนพระใหญ่นะครับ ใหญ่มากเลยทีเดียวนะครับ กำลังทาสีอยู่ครับ แต่ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเรา จะได้มาทำบุญที่นี่กันนะครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ กับเฮียเอเปรมเจริญการยางครับ ขากลับจากทำบุญที่วัดป่าสารวันนะครับ แวะมาที่วัดป่าหนองแซงครับ วัดหลวงปู่เสนพระใหญ่นะครับ ใหญ่มากเลยทีเดียวนะครับ กำลังทาสีอยู่ครับ แต่ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะได้มาทำบุญที่นี่กันนะครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ กับเฮียเอเปรมเจริญการยางครับ
จริงๆแล้วความฝันของฉันไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรหรอก ฉันก็แค่เด็กคนหนึ่งที่อยากจะมีความสุข อยากจะนอนให้เต็มอิ่มแต่ไม่ต้องกังวลว่าวันนี้จะสายแล้วหรือเปล่า อยากจะไปเที่ยวที่นั่นที่นี่แต่ไม่ต้องกังวลว่าวันหยุดจะมีสักกี่วันกันนะ อยากจะใช้เงินฟุ่มเฟือยโดยไม่ต้องคำนวณอะไร <laughs> ฟังดูห่างไกลจังนะ จะผิดอะไรหรือเปล่าที่เด็กคนหนึ่งจะมีความฝันแบบนี้